สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ทีมงาน Prota Thailand ครับ ในวันนี้นะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์มาถามนะครับว่า ตัว Flat Slab กับ Drop Panel จะโมเดลได้อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ในการขึ้นโมเดลในส่วนของ Flat Slab แล้วก็ Drop Panel ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้โมเดลแค่ช่วงเดียวนะครับเป็นเสาสี่ต้นกับ Flat Slab นะครับ โอเคครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาก่อนนะครับ ในส่วนของคอลัมน์เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในการใส่ตัว Drop Panel อยู่เลยนะครับ Insert Column Drop Panel เข้าไปได้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะใส่ระยะเข้าไปนะครับ x y ปรับ Center นะครับ แล้วก็ในส่วนของความหนา Drop Panel นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้พื้นสัก 200 นะครับ แล้วก็ตัวช่วง drop เนี่ยสัก 400 นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นนะครับ ในส่วนของพื้นเนี่ยก็จะมีคำสั่งในการสร้างขอบเขตของพื้นอยู่นะครับ อันนี้ผมก็จะสร้างลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ถ้าในส่วนตัวนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆสร้าง ในลักษณะนี้นะครับ คือแบ่ง กึ่งกลางระหว่างเสาไปนะครับ ไม่ควรสร้างแบบเป็นผืนเต็มแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลานำไปคิด for finite แล้วเนี่ย เวลาลากเส้น strip อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ให้แบ่งช่วงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แบ่งเป็น 3 ช่วงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พื้นเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่สลับเข้าไปได้เลย ความหนาสัก 200 นะครับ เอา dead load สัก 300 live load สัก 500 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้พื้นมาแล้วนะครับ กระ drop panel ไหนมาดู 3D กันบ้างนะครับ ว่าเป็นประมาณไหน เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ Analysis ได้เลยครับ ในส่วนของ Load Combination นะครับ ผมจะเอาแค่ Dead Load กับ Live Load เป็น Factor นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า Mesh ของ Slab นะครับ เรียบร้อยนะครับ Analysis ได้เลย นะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ในส่วนของ Analysis เนี่ยก็น่าจะไม่นานนะครับ เพราะว่ามี Load Case แค่ Load Case เดียว แล้วก็โมเดลค่อนข้างเล็กนะครับ เรียบร้อยนะครับ กดโอเคนะครับ ปิดไปได้เลย มาดูในส่วนของ Post Analysis กันนิดนึงนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นการเช็คว่าโมเดลของเพื่อนๆเนี่ย ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะครับ มีส่วนไหนหลุดจากกันหรือเปล่านะครับ ก็สามารถเช็คได้เลยโดยการเปิดในส่วนของ displacement ขึ้นมานะครับ กด animation ดูได้เลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนก็ connect กันดีนะครับ แล้วก็เช็คพวกไดอะแกรมหรือ contour ต่างๆได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะไปเช็คอีกทีในขั้นตอนการทำ for finite แล้วกันนะครับ เช็คโมเมนต์ในแผ่นพื้นนะครับ อันนี้ปิดไปก่อนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาครับ มาเช็คในส่วนของ punching shear นะครับ เหตุผลที่เราใส่ drop panel เข้าไปเนี่ย เพราะว่าเราต้องการเช็ค punching shear ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีส่วนของการเช็ค punching shear อยู่เลยนะครับ ในส่วนของคอลัมน์เนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าคอลัมน์เราเนี่ยอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงขอบ หรือว่าอยู่ตรงมุมนะครับ ก็จะมีทั้งขอบแกน x และขอบแกน y นะครับ แล้วก็เป็นมุมเลยนะครับ อันนี้เราอยู่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถเช็คตรงนี้ได้เลย กด Design นะครับ อันนี้เขาก็จะเช็ค punching ให้เรา โอเค เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ผ่านเรียบร้อยดีนะครับ อันนี้เราสามารถไป ดูจากหน้าต่างตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่า เห็นไหมครับ จะมีเส้นขอบสีเขียวขึ้นมาอยู่ล้อมรอบเสาเรา อันนี้คือแนวของ punching นะครับ เห็นไหมครับ จะมีแนวของ punching อยู่ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป อันนี้เราเช็ค punching เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลากเส้น strip นะครับ เพื่อใส่เหล็กเสริม แล้วก็จะไปเช็ค for finite นะครับ จะลากเป็นลักษณะของ finite strip นะครับ เพื่อกำหนดขนาดความกว้างนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมจะกำหนดความกว้างให้อยู่แค่ในช่วงของ drop panel ของผมนะครับ ช่วงแรกนะครับ ลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งผมจะลากให้ โอเค ให้ต่อเนื่องจากเส้นนี้เลยนะครับ แล้วผมจะปรับตัวนี้ให้ เหลือ 1 นะครับ เห็นไหมฮะ มันปรับเป็น0ไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม ก็อันนี้กลับกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น1 แล้วอันนี้ก็เป็น500ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลากเส้นตรงกลางเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ปรับไปชนขอบ เดิมได้เลยนะครับ drop panel ได้เลย เป็นเหล็กช่วงกลางนะครับ ใส่แกน x แล้วก็มาปรับแกน y ครับ ง่ายๆเลย เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเดียวกัน ก็อันนี้ผมปรับขนาดไปเลยแล้วกันนะครับ 500 กับ 500 นะครับ นี่เอ่ย เอาใหม่ น่าจะยังคลิกไม่โดนเอาใหม่ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือช่วง drop panel นะครับ ช่วงหัวเสานะครับ แล้วก็ลากตรงนี้ ต่อเส้นกันเลยนะครับ น่าจะเป็นด้านขวานะครับ เหลือ1ไม่ใช่ครับขอโทษทีต้องเป็นด้านนี้เหลือ1ด้านนี้500โอเค อันนี้ก็จะกลับกันเป็น500กับ1เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ให้มาชน strip ตรงนี้นะครับ ไปอีกด้านหนึ่งไปชน strip ด้านนี้ ลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วเราได้ strip ทั้งแกน x แกน y มาแล้วนะครับ strip มีไว้ทำไมนะครับมันจะมีไว้ดึงโมเมนต์ ตรงที่เราลากนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ for finite กันเลยนะครับ for finite analysis นะครับ อันนี้ก็ run for mesh ก่อนนิดนึงนะครับ ไป mesh ก่อน ลักษณะนี้นะครับกด mesh เลยนะครับ generate model ขึ้นมานะครับ ปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ เราจะมาดูในส่วนของ post analysis นะครับว่า mesh แล้วเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้น strip ขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกดูโมเมนต์ในเส้น strip แต่ละเส้นได้นะครับ เราก็จะดึงเอาค่าตรงนี้นะครับไปออกแบบเหล็กเสริมนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ strip ตัวนี้นะครับ x 1 x 2เหมือนกันเรามาดู x 5แล้วกันนะครับตรงกลางพื้นว่าเป็นแบบไหน เห็นไหมครับ แต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะกดปิดไปได้เลยนะครับ อันนี้เพื่อผมจะดึงเอาโมเมนต์เข้าไปอยู่ในเส้น strip นะครับ อันนี้เขากำลังดึง โมเมนต์นะครับ save โมเมนต์เข้าไปในเส้น strip นะครับ แล้วก็จะปิดไปนะครับเสร็จแล้วผมจะกด update rebar เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ได้ rebar ทั้งหมดมาแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับช่วงหัวเสาช่วงตรงกลางพื้นช่วงตรงขอบนะครับลักษณะนี้ เรียบร้อยนะครับในส่วนของ Flat Slab แล้วก็ Drop Panel นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ